สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับ Meeple Geek นะครับผม นั่นก็คือเกม Azul นั่นเองนะครับผม แต่ไม่ใช่ Azul ภาคปกติ แต่เขาคือ Azul Queen's Garden นั่นเองนะครับทำไมถึงกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของ Meeple Geek ได้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย บอร์ดเกม Azul นะครับผมในภาคนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นภาคที่สี่แล้วที่เขาทำออกมานะครับผม ซึ่งแต่ละภาคก็จะมีกิมมิคมีจุดเด่นต่างๆกันไปนะครับ ตั้งแต่ภาคแรกที่เรียงกระเบื้องนะครับผม ภาคสองมาเรียงตัวของกระจก ภาคสามก็เป็นกระจกเหมือนกันแต่เป็น Summer Pavilion นะครับ เป็นกระจกของศาลานะ และสุดท้ายก็เป็นสวนแล้วครับ มาถึงสวนแล้วนะครับ จุดเด่นของเขาคืออะไรครับผมนี่บอร์ดกลางก่อนเลยฮะ บอร์ดกลางเนี่ยตัวของการวงรอบได้โบนัสเนี่ยยังเหมือนเดิมนะมาคล้ายๆภาคสาม แต่เขาจะเพิ่มระบบของการอ่าเดี๋ยวได้โบนัสตรงนี้ครับ แต่เขาจะเพิ่มระบบตรงนี้ครับผมนี่มีคอร์สจ่ายครับ ไอ้คอร์สจ่ายตัวนี้ครับคือไฮไลท์ เพราะเวลาเราหยิบอะครับผม เกมนี้มันจะเปลี่ยนระบบใหม่ในการหยิบคือจากหยิบตัวของอ่าสีอย่างเดียวให้เหมือนกันหมดใช่ไหมก็จะกลายเป็นว่าเลือกสัญลักษณ์ทั้งหมดก็ได้ แต่สีต่างหรือว่าสีเหมือนกันหมดเลยก็ได้แต่สัญลักษณ์ต่างนะครับผม แต่ตอนวางนะครับจุดเด่นของเขานี่คือตรงนี้ฮะจะเห็นว่ามันมีคอร์สครับค่าใช้จ่ายตัวนี้แหละครับที่สำคัญ เพราะว่าการเราจะวางไอ้ของพวกนี้มันต้องใช้คอร์สจ่าย ต้นไม้คอร์สหนึ่งรวมตัวมันเองด้วยนะ ก็คือไม่ต้องจ่าย นกคอร์สสองต้องจ่ายหนึ่งชิ้นนะครับผม คอร์สสาม สี่ ห้า หกก็จ่ายสอง สาม สี่ ห้าชิ้นไป ตอนเวลาจ่ายชิ้นพวกนี้แหละครับผมมันเป็นการวางแผน เพราะว่าเราต้องหยิบมา แล้วต้องมาบริหารค่าใช้จ่ายว่าเราจะจ่ายลงได้ไหม จ่ายลงแล้วนะครับผมยังไม่พอนะฮะ ในส่วนของการคิดรอบคะแนนนะครับผมก็จะมีแต่ละรอบมีคะแนนด้วย ดังนั้น อ่ะเดี๋ยวหมุนบอร์ดก่อน แต่ละรอบรอบนี้คิดอย่างนี้ รอบสอง รอบสาม รอบสี่ เล่นสี่รอบจบเกม แต่ละรอบจะสกอร์อะไร ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยรอบนี้สกอร์อะไรเหมือนทุกๆภาคที่ผ่านมาใช่ไหมจะมีโบนัสสกอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีคะแนนจบเกมที่จะดูว่าเราอะครับผมนี่ตรงนี้ฮะสามแผ่นขึ้นไปใช่ไหมครับ ตรงนี้นี่ เราต้องเก็บแผ่น tile ต่อเนื่องกันสีเดียวกันสามแผ่นเพื่อจะได้โบนัสคะแนนถึงจะคิดคะแนน คิดคะแนนแบบไหนคิดคะแนนตามเลขพวกนี้ แล้วก็ไล่ไปแล้วก็ไล่ประเภทอีก แล้วก็มีโบนัสถ้าเก็บครบหกอันได้โบนัสอีกนะครับผม ซึ่งตรงนี้ครับเป็นจุดเด่นของเขาเลยในภาคนี้คือ เราต้องมานั่งคิด logic หลายๆชั้นระหว่างหยิบยังไง จ่ายยังไง combo ตอนไหน combo ได้แต้มยังไง เป็น layer ซ้อนๆกันมากมายนะครับผมที่ทำให้เกมมันเจ๋งมากๆ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าไอ้ตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าแผ่นแผ่น tile นะแผ่น tile หรือว่าซูกัสที่เราเรียกเรียกกันเนี่ยครับมันสวยงามขนาดไหนครับผม คือในภาคนี้ไอตัวซูกัสนะครับมันทำสวยกว่าทุกๆภาคเลย ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีคือให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่มันจะมีตัวกระปุกใส่ใช่ไหมไม่ใช่ตัวปุกดิต้องเรียกว่าไอตัวหอคอยครับ ที่มันเอาไว้สำหรับทิ้งใช่ไหมแต่ตัวซูกัสเขาอะครับผมมันสวยกว่าทุกภาคจริงครับเนี่ยฮะ นี่ให้ดูนะฮะตรงนี้ นะครับจะเห็นว่าซูกัสนะครับผมปกติจะมีลายแบบลายจืดๆใช่ไหมไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรมากมายแต่ภาคนี้ครับเปลี่ยนไปฮะ มีลายหลากหลายสีหกประเภทตามที่อยู่ในคะแนนนั่นแหละครับอ่าแล้วก็มีสีถึงหกสีด้วยทำให้รู้สึกว่าตอนวางมันมันสวยงามมันเหมือนเป็นสวนที่แบบสวนพฤกษศาสตร์อะไรสวยๆงามเลยนะครับผม ก็เนี่ยแหละครับผมที่เป็นจุดขายของ Azul ภาคนี้นะครับผมเรียกว่ามีของเยอะสวยงามมากๆ และนี่ก็คือบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมนะครับผมในเดือนนี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนอะไรหรือคลิปอะไรคอยติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ